เอามันเอามันวัดนะฮัลโหลวัดนะ What you want? ไอหมู มันจะรู้มากเกินไปแล้วนะลูก วัดนะฮัลโหลสเกต Good morning, good morning ล่ะ Good morning, good morning อ่ะอยู่บนเตียง <laughs> Good morning, good morning แล้วแม่จะทิ้งแล้วนะวันเนี้ยแม่จะไปเมืองไทยละ
<laughs> No, Anton, cannot lick my face.
โอเคไหมหมอจะไปเมืองไทยละ You stay together, not fighting นะลูก You have to be good boy for Anson, okay? Not fighting Anson นะ โอเคไหม Fifi, listen to หมอ You hear what I say? You cannot fighting Anson นะลูก What is it? Cat?
Hmm?
You cannot fighting. I think when we leave him, he not fighting Anson.
No.
Because he scared Anson leave him also. <laughs> ใช่ไหม You have to be good boy for Anson นะ Mom come pick up you, okay? แม่จะมารับนะลูกนะ แม่จะกลับมารับนะคะ นะลูกนะ โอเคไหม แม่จะมารับนะ โอเค แม่ไปเมืองไทยหนึ่งเดือน เดี๋ยวแม่มารับนะลูกนะ You stay นะ You stay with Inamali, okay? Stay with แอนสัน itchy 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 what you itchy มาหาแม่แม่ดูสิฟอมันฟอมัน What you do? <laughs> อ้อนแม่เหรอนี่อย่ามาอ้อนแม่อ้อนแม่เหรอลูกหันนี่ลูกลูกว่าที่ดูลูกฟอมันเลย What you want? What you want? ฮะ What you want? แม่เอาข้าวให้กินย้ำกินแล้วแม่จะไปละแล้วนะพอมัน พอมัน พอมัน แม่จะไปละแล้วนะวันเนี้ยลูก What you want ล่ะ โอเค What you want? ฮะ เข้าป่าป่าไปก็เข้าป่าป่าไป เข้าอยู่ป่าป่าไป Jump up, jump up to ป่าป่าเลยเข้าป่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 า pick up ไปเลย อืมไปเลยเข้าป่าป่าไป
Hello, buddy.
อืม
Yeah, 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 yeah.
อืมหูจะ ตาย
Mm, smelly boy.
แล้วแม่จะทิ้งแล้วนะลูกวันเนี้ยน้องพอบรรลุเอามัน อีหมูมันประจบประแจง ไปอยู่ที่ไหนไผก็หัก เดี๋ยวไปอยู่บ้านน้องสาว ใช่ไหมลูก เดี๋ยวไปอยู่บ้าน Today you pay all day, I think. เอามัน
What is it, but
You want coffee? อันนี้ I'm take coffee but I cannot drink.
You make coffee for me?
For me, I cannot drink everything not have sugar. You want? I go get for you.
Hello.
Huh?
Yeah, I also want.
Huh?
Yeah, I also want coffee.
I go get for you. เจ้าเจ้า ดอกไม้สวยนะ Seven o'clock เหรอ ดอกกุหลาบไม่ยากสวยๆตะวันออก เอา What is it?
Okay.
Hello boy. แอนสันนอนเฝ้าที่นอนไว้ หัวปอกก็แม่ลืม <laughs> มันสิเก็บของ นอนเฝ้าไว้ หมูหนังหน้าประตู หัวปอกก็แม่ละ มานี่ลูกมา แอนสันมาหาแม่เลยมา งอนละ งอนละ ลูกแอนสัน Inside bed. <laughs> Fifi sit down in front the door. <laughs> อีหมูนางเฝ้าหน้าประตู แอนสันนางเฝ้าที่นอน อีนี่ล่ะ What about you? Hmm? Sorry. I'm sorry. Sorry. <laughs>